น่าดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ Reaction วันนี้เป็นแบบหนังเกาหลีใต้นะครับ <laughs> กับเรื่อง Alienoid เออคือคลิปเนี้ยผมเห็นเป็น thumbnail นะครับเออรูปหน้าปกคลิปเขา แล้วมันแบบเออเก๋ๆดีนะดูเป็นแบบเฮ้ยแปลกๆดีก็เลยไป search ข้อมูลเนี่ยเพิ่มเติมมันนิดนึงนะครับก็อ๋อเป็นหนังไซไฟหนัง Science Fiction ของเกาหลีใต้เขาก็เลยแบบว่าเออเว้ยน่าดูและไหนๆจะดูคลิป เทรลเลอร์เขาแล้วถ่าย reaction ของช่องเราไปเลยละกัน หนึ่ง สอง สาม go โอ้โหยานอวกาศเว้ยอ้าว เฮ้ยทำไมเหมือนมีแบบ ย้อนยุค โอ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ <laughs> นึกว่า Terminator อ๋อ ซี เจ นะครับ ซี เจ ที่ค่ายใหญ่ของบ้านเขา
그러니까 우리 별에서 죄수를 지구에 가둔 거 는
เอเลี่ยนจับคนมาขัง
가정 그래야 거야.
ไว้ในโลกเนี่ยหลายยุคหลายสมัยแล้ว เอ้ยปรสิต โอ้โหเฮ้ยอะไรวะ
저게 뭐야?
เออถามเหมือนกูเลยอะไรวะ <laughs> ดี วาย Blade นะครับโอ้โหดาบศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยเปิดประตูเวลาได้ด้วยโอ้โหแม่งย้อนเวลา <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยงง เฮ้ยแนวไหนเนี่ย
내 걸 뺏길 순 없잖아.
อ๋อศึกแย่งชิงไอ้ ดี วาย Blade นี่นะ โอ้โหเฮ้ยแม่งเหาะเหินเดินอากาศด้วยว่ะ
시간은 기니까.
แม่งมียานอวกาศ นี่เอเลี่ยนมึงเหรอเนี่ยโอ้โหกูนึกว่าหุ่นยนต์ เฮ้ยโอ้โหชุด เหมือนไอ้นี่โทนี่สตาร์ค <laughs> นาโนเทคโนโลยี โอ้โหเฮ้ยดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเว้ย โอ้โหแม่งบุกเมือง
나오면 사람들을 죽여?
그건 돈
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อมึงสู้กันโอ้โหใช้ปืนในยุคโบราณ
설계자를 막아야 돼.
เฮ้ย ซี จี ก็ได้อยู่ วี เอฟ เอ็กซ์ สวยอยู่ เฮ้ยบ้าบอดีวะ โอ้โหแม่งหนีเข้าประตูเวลาคิมบูบินเนี่ยอันนี้ผมพอรู้จักหน้าอยู่ เออก็แบบแปลกๆดีนะ <laughs> ขอเปิดไฟก่อน เออ ก็แบบกล้าๆทำ <laughs> ผสมนะครับเออหลายๆชองร่าเลยเป็นแบบย้อนยุคด้วยโอ้โหเป็นแบบกำลังภายในนะเออมีการใช้ปืนใช้อะไรในยุคโบราณด้วยเนี่ยแล้วก็มีการมีเอเลี่ยนเออซึ่งทรงรูปร่างหน้าตาเนี่ยแม่งแบบเป็นหุ่นยนต์นะครับออกไปในทางแบบคล้ายๆแบบพวกไซบอร์กพวกแบบเมคค่าอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็มียานอวกาศมาบุกเมืองเพื่อแย่งชิง Divine Blade เออแบบดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดประตูเวลา ได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยแม่งแบบรวมผสมผสานหลายๆอย่างแต่ ซี จี วี เอฟ เอ็กซ์ นี่เอ้ยใช้ได้อยู่สำหรับแบบหนังเกาหลีใต้นะครับขนาดนี้ก็ต้องถือว่าแบบหรูหราเนี่ยมากๆแล้วเออพระเอกนี่ผมก็พอคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับผมเคยเห็นเขาไปออกรายการ Running Man <laughs> เพราะว่าหนังภาพยนตร์เกาหลีใต้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมไม่เซียนนะครับเออแต่ผมดูพวกรายการวาไรตี้เกมโชว์ของบ้านเขาเนี่ยเยอะนะครับพระเอกหนุ่มท่านนี้เนี่ยไปออก Running Man ก็เลยจำหน้าเนี่ยได้หนังของ ซี เจ นะครับเออ ซี เจ นี่ก็เป็นค่ายแบบ Entertainment ใหญ่ๆเหมือนกันของบ้านเขา Alienoid ก็น่าสนใจในระดับหนึ่งนะมีการแบบสู้กันไปสู้กันมาทั้งยุคปัจจุบันยานอวกาศบุกเมืองแล้วมีการย้อนยุคไปในยุคโบรงโบราณผสมผสานกันหลายๆแบบก็แบบกล้าๆดิ <laughs> ดูแล้วมันก็แบบเอออะไรของมึงวะ ก็น่าสนใจนะครับไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าบ้านเราเนี่ยจะนำเข้ามาฉายในโรงภาพยนตร์อะไรอย่างไรเนี่ยไหมนะเออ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 อันนี้ผมดูจากช่อง Rotten Tomatoes Trailers นะครับเออเป็นแบบหนังเอเชียนะแต่ว่าของทางค่าย Major Cineplex ทางค่าย เอส เอฟ Cinema เนี่ยยังไม่เห็นโปรโมทเรื่องนี้นะเออเออเออหรือผมเนี่ยตกหล่นไปอย่างไรเนี่ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันลองเช็คข่าวดูอีกทีนะครับว่าจะเข้ามาฉายโรงบ้านเราเนี่ยไหมนะเออโอเคอ่ะท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้างตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ยสมัครสมาชิกได้เลย link ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอนและที่พลาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากมากมาก และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาคุยกันขอบคุณมากมากมากแล้วก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม link อยู่ใน description ขอ งทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ Alienoid